สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะพานะครับพี่น้องนะครับมือใหม่เซียนใหม่นะครับทุกท่านนะครับมา แยกนกนะครับนกต่อถ่ายขนนะครับเราก็ต้อง แยกออกมานะครับจาก นกที่อยู่ข้างเคียง นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีบริเวณนะครับก็ สามารถแยกนะครับได้ห่างๆหรือไว้ตัวเดียวได้เลย นะครับซึ่งบริเวณพื้นที่ผมตอนนี้ก็ อาจจะบังคับครับพี่น้องครับนะแล้วแต่พื้นที่นะครับไม่ว่ากัน นะครับไม่ว่ากันว่าจะ มีพื้นที่มากน้อยยังไงนะครับสำหรับผมนั้นก็ พื้นที่ก็พอมีไม่มากนะครับแต่บางพื้นที่บางท่านนี่ก็คืออาจจะ กรงติดติดกันนะครับก็ไม่สามารถที่จะแยกได้ นะครับแต่ก็ ต้องหาอะไรมาบังไว้ครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้นกนั้น กลัวว่าเขาจะมาตีนะครับตัวเอง นะครับลงไปนะครับสำหรับ นกที่ถ่ายขนวันนี้ก็คือ เจ้าสองนะครับซึ่งผมก็แยกนะครับแต่ก่อนเจ้าสองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเล่นกับนก ตัวที่อยู่ริมนั้นนะครับซึ่งมันใกล้กันนะครับผมก็เลยแยกมาไว้ตรงนี้นะครับซึ่งบริเวณซึ่งก็ห่างครับตรงนี้ก็ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับก็ถือว่าแยกออกมานะครับก่อนที่เขาจะถ่ายขนแล้วนะครับ ผมแยกมาเตรียมไว้เนี่ยครับเผื่อมันถ่ายขนนะสุดท้ายก็ถ่ายจริงๆครับผมก็จะไม่ย้ายแล้วทีนี้นะครับก็จะ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับก็ห่างกันนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าใกล้สุดแล้วก็ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับส่วนพวกนี้ก็คือ โอ้ห่างเลยครับผมห่างมากอันนี้ประมาณ สามเมตรได้นะครับสามเมตรถึงสามเมตรครึ่งครับพี่น้องครับ นะครับนี่แหละคือผมแยกให้ห่างเลยนะครับ อ่าเขาก็จะ ถ่ายได้ดีขึ้นนะพี่น้องครับนกอ่ะ นะครับหรือว่าพี่น้องท่านไหนมีพื้นที่ นะครับที่ อ่า กว้างกว่านี้หรือเอาไปหลบไว้ที่ไหนที่สักแห่งนะครับ ก็สามารถที่จะแยกไปได้เลยนะครับผมก็จะมีพื้นที่แบบนี้ก็เอาตามนี้ครับพี่น้องครับอ่าเพียงแต่ว่าไม่ให้เขาอยู่ใกล้กัน นะครับอันนี้คือเจ้าสองตอนนี้ก็ ถ่ายขนนะครับเยอะนะครับเริ่มเยอะแล้วพี่น้องครับ นี่นะครับก็จะมี ขนปีกนะครับผม อ่าเนี่ยร่วงเพิ่มนะครับจากวันนั้นเอาไปสองขนนะครับ วันนี้ก็มาอีกสามนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่า ก็ยาวเลยครับทีนี้นะครับพักยาวๆนะครับ อ่าก็คงไม่ได้ออกนะครับช่วงนี้เจ้าสองนะครับยาวๆเลย นะครับจนกว่าพุ่นนะครับผม น่าจะ อ่าก็คือนกต่อคือมันมันถ่ายปุ๊บนี่ก็คือมันถ่ายเสร็จสุดปุ๊บก็ไม่ต้องรอเหมือนนกฝึกนะครับเพราะว่าถ้านกฝึกนี่ก็คือเราต้องรอช่วงข้าวเหลืองหวานข้าวอะไรแบบนี้แต่เจ้าสองนี่สุดเมื่อไหร่ก็สามารถ ออกมาไล่นะครับได้ตอนนั้นเลยนะครับอันนี้คือ สูตรที่ผมจะทำส่วนมากผมจะทำกับนกต่อ นะครับนกต่อนี่คือผมจะแยกออกมานะครับไม่ให้มันเล่นมาก นะครับไม่ให้มันแบบเห็นมากเล่นมากอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะได้รีบ รีบถ่ายรีบอะไรนะครับ อ่าหรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะบังนะครับบังกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่รีบนะครับผมอยากให้เขาแบบ พอแยกมาปุ๊บให้เขาแบบถ่ายแบบ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ อ่าเพราะว่าผมก็ไม่รีบผมก็มีตัวอื่นฝึกตัวอื่นไล่อยู่ครับพี่น้องครับ อ่าค่อยๆไล่ไปก็ยังเหลือเจ้า บ่อขยะอยู่นะครับพอได้จับได้เล่นอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ตัวอื่นที่นกใหม่กำลังจะฝึก อ่า ใส่อ่าข้าวนาปรังนี้ก็พอมีนะครับอันนี้คือ ไม่รีบนะครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็แยกนี่แหละครับผมอันนี้ถือว่าใกล้สุดแล้วนะครับก็คือสองเมตรสองเมตรกว่าๆไม่ถึงครึ่งนะครับสองเมตรกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าห่างกันฝั่งนี้ก็ อาจจะดูใกล้แต่มันไม่เห็นกันนะพี่น้องครับนะมันบังนะครับมันบังเนี่ยนะครับ นกจะไม่เห็นกันนะครับอ่าส่วนด้านข้างตัวนี้ก็ห่างเลยครับสามเมตรกว่านะครับนี่แหละ นะครับนี่คือสูตรของผมนะครับถ้าเป็นนก นกใหม่ที่เฉลยว่าปล่อยเลยครับผมแล้วแต่จะถ่ายเสร็จถ่ายช้าคือเราอยากให้เขาถ่ายเสร็จ ถ่ายสุดเร็วขึ้นนะพี่น้องครับมันจะได้แบบเล่นนะครับเพราะว่านกต่อเรานี่ถ้าเกิดเราอ่าเอาไว้บางทีเขาก็ถ่ายแป๊บเดียวเขาก็หยุดถ่ายครับ อ่าบางท่านก็ว่าโอ้ยมันถ่ายคนนั้นแป๊บเดียวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ใช่ นะครับอ่าเพราะว่าเขากลัวนกตัวอื่นนะครับมาตีเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หยุดถ่ายนะครับหรือท่านเอาไปออกต่อมันก็จะหยุดถ่ายนะครับถ้าเจอแบบนี้ครับผมพักเลยพักยาวมีแต่จะ อัดอาหารอัดอะไรให้นะครับเท่านั้นเอง นะครับอันนี้สำหรับ นกเจ้าสองนะครับก็ต้องรอยาวๆเลยครับทีนี้นะครับในการที่จะ ได้เล่นอีกนะครับอย่างน้อยเร็วสุดก็ประมาณสักสองเดือน นะครับตอนนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับนี่เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วเสาร์อาทิตย์นี้ก็เข้าอาทิตย์ที่สองก็ล่วงแค่นิดเดียว นะครับผมจะ ผมจะดูทุกอาทิตย์นะพี่น้องครับอ่าถ้าผมเอาถ้าผมเอาออกวันเสาร์ผมก็จะดูวันเสาร์นะครับก็จะเป็นอาทิตย์นะออกวันอาทิตย์ก็จะดูวันอาทิตย์นะครับครบรอบ ของเขานั่นเองนะครับก็จะไล่ไปอย่างนี้ นะครับถ้านับตัวนี้ก็ประมาณขนปีก็ประมาณห้าแล้วครับห้าเส้นแล้ว นะครับส่วนขนเล็กนั้นไม่ต้องนับอาจจะลมพัดไปแล้วนะครับผม เนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการแยกนกนะครับมาถ่ายขนนะครับผมจะทำสำหรับนกต่อนะครับเพื่อที่จะให้เขา อ่าเป็นเอกเทศของเขานะครับให้เขาอยู่ คนเดียวตุดอยู่ตัวเดียวเขานะครับแล้วก็ถ่ายค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะ จะได้ไม่ต้องโดนตัวอื่นรบกวนไม่ต้องระแวงนั่นเอง นะครับ เอาละพี่น้องครับ <laughs> บางคนถามนะครับว่า เจ้าอ่างผมไปไหนนะครับอันนี้เจ้าเจ้าเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นะครับ ก็จะพานะพี่น้องมาดู นะครับเจ้าอ่างหลายคนถามอาจารย์ เจ้าอ่างของอาจารย์หายไปไหนนะครับก็ อยู่ในกรงเพาะนะพี่น้องครับนี่นะครับ นะก็อยู่กับตัวเมียนะครับให้เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เอารังออกแล้วพี่น้องครับ เอารังออกแล้วนะครับเขาก็ไม่ไข่นะพี่น้อง นะครับไม่ไข่เลยนะครับหลังจากที่ เอารังออกครับนี่คือ หลายคนนะครับถามผมมานะครับว่าเจ้าอ่าง ไปไหนนะครับ <laughs> นี่แหละครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ ขนกำลังถ่ายร่วงเต็มนะครับเนาะแต่ตัวเมียยังไม่ถ่ายขนนะครับ อ่าตัวเมียก็คือตอนนั้นก็คือโดนโดนตีนะพี่น้องตอนที่จะเข้าคู่นะ นะครับขนก็ยังพังอยู่ก็เลยยังไม่ถ่ายขนนะครับ ล็อตนี้นะครับอ่าส่วน เจ้าอ่างก็ กำลังถ่ายขนนะครับผม ไม่ได้เอาไปอาออกต่อแล้วนะครับพี่น้องครับ นะไม่ออกต่อแล้วนะครับก็ ให้เขาพักผ่อนอยู่อย่างนี้นะครับกับ ตัวเมียนะครับต่อไปนะครับอยู่กับ คู่รักนะครับพอแล้วนะครับพอแล้ว นะเจ้าอ่างผมนี่ถือว่าเป็น นกที่ผมใช้ศึกษานะพี่น้องครับ ผมใช้ศึกษา ได้มากเลยครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นการดูนกกูอ่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูลาย นะครับของนก นะครับเนี่ยครับผมก็ได้ศึกษาจากเจ้าอ่าง นี้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย นะครับก็คงจะ ตอบนะครับหายสงสัยเนาะพี่น้องที่ถามมาว่าเจ้าอ่างไปไหน นะครับผม แบ่งไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับสำหรับนกตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ถึงจะไม่ใช่นกที่ผมคัดด้วยตัวผมเองก็คือคัดตั้งแต่ตอนเขาเป็นนกเฉลยนะครับก็ ถือว่าเป็น นกที่ผมรักอีกตัวหนึ่งนะครับทำให้คน ทำให้ผมรู้จักกับพี่น้องได้หลายท่านนะครับ สำหรับนกเจ้าอ่างผมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นตัวรักอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆเขายังเล่นได้อยู่นะครับพี่น้องครับยังเล่นได้เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าผมผมไม่พาเขาออกแล้ว นะครับคือให้เขาพอแล้วนะครับได้พักผ่อน ตามสบายเขาแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ อยู่ตามธรรมชาติของเขาไปแล้วนะครับให้อยู่กับตัวเมียนะครับ ส่วนมันจะไข่ไม่ไข่นั้นผมไม่ได้สนนะครับตอนนี้ ผมขออย่างเดียวว่า ให้ได้อยู่กับเขานานๆไปนะครับก็ นะหวังว่าคงจะ อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าอ่างนะครับก็ขันก็คูเป็นประจำครับผม นะสำหรับเจ้าอ่างนะครับก็ได้ศึกษาไปแล้วกัน นะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับพี่น้องนะครับประมาณนี้นะครับทั้งที่ วิธีการแยกนะครับนกที่เป็นนก กำลังถ่ายขนโดยเฉพาะนกต่อนะครับส่วนท่านจะแยกหรือไม่แยกนั้นก็อยู่ที่ตัวของท่านนะครับ แต่สำหรับผมนั้นผมจะ ชอบแยกนะครับถึงไม่แยกห่าง นะครับ ก็เอาแบบว่าไม่ให้นกเห็นกันนะอาจจะใช้อะไรบังก็ได้นะครับเนาะถ้าท่าน หรือว่าบางท่านไม่มีพื้นที่นะครับของผมก็พอได้อยู่ครับสำหรับฝั่งหนึ่งสองเมตร เกือบสองเมตรครึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็สามเมตรกว่าๆเลยนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปวิธีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องคนที่เช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะทราบข้อมูลก่อนใคร นะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ